สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ optimize นะครับ segment tree นะครับ ความเดิมจากคลิปก่อนนะครับ segment tree นะครับก็มีการดำเนินการหลักๆ สาม อย่างนะครับ ก็คือมี build tree update tree แล้วก็ query tree นะครับทีนี้เราจะมาดูว่าโอเค ปัญหาที่เราสนใจตอนนี้เป็นปัญหาสืบค้นค่ามากสุดเนาะโอเคนะครับ ทีเนี้ยโค้ดก่อนหน้าครับ ทุกอย่างมันก็ดูโอเคครับจนจนกระทั่งนี่ครับในบางครั้งนะครับ ถ้า segment tree เนี่ยมันมีการดำเนินการอัปเดตบ่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเราลองดูโค้ดอัปเดตครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นั่นคือ <coughs> อัปเดตครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนสร้าง tree ใหม่เลยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ นั่นหมายความว่าเฮ้ยการอัปเดตเนี่ยมันใช้ cost เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าแบบเราทำการอัปเดตเนี่ยมันแบบเหมือนกับทำใหม่ทั้ง tree เลยนะครับ ทีเนี้ยถ้ามันมีการอัปเดตบ่อยๆนะครับ หรือว่าโจทย์เนี่ยมันมีการอัปเดตบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยมันจะแบบมันก็จะค่อนข้างช้านะครับ ทีเนี้ยมันจะมีวิธีการอย่างไรหรือเปล่านะครับ ในการที่จะเราจะไม่อัปเดตทั้งหมดนะครับ เราจะโฮไว้ก่อนนะครับ หลักการก็จะเหมือนกับว่าเวลาที่เราเราอยู่ห้องนะครับ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยห้องของเราสกปรกนิดนึงเออบางคนก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แบบสกปรกอีกนิดนึงเก็บไว้ก่อนทำทีนึงทำทีละนิดทำทีละนิดเราไม่ทำทั้งห้องทีเดียวนะครับ ไอเดียเดียวกันนะครับ เราก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะค่อยๆทำนะครับ เมื่อจำเป็นนะครับ เราจะทำเมื่อจำเป็นนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับ หลักการอย่างข้อสังเกตนะครับใน segment tree นะครับ เราแต่ละ node นะครับ ในนี้นี่เป็น segment tree นะครับ แต่ละ node มันก็จะเก็บค่าในช่วงที่มันดูแลนะครับ ในช่วงของ node นะครับ ถ้าอยู่ในช่วงที่ต้องอัปเดต นั่นหมายความว่าทุก node เนี่ย สมมุติว่าผมต้องอัปเดต node นี้ครับ อัปเดต node นี้ อัปเดตช่วง ช่วงนี้ข้างล่างเนี่ยต้องอัปเดตหมดเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าผมแบบบวกทุก node ในช่วงนี้ เห็นไหมครับ ค่านี้มันจะถูกอัปเดตหมดเลยถูกไหม ถ้าบวกทุก node ในช่วงนี้ด้วยค่า ห้า หมายความว่าไง ตรงนี้ก็บวก ห้า ใช่ไหมบวก ห้า บวก ห้า ตรงนี้ก็บวก ห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บวก ห้า ถูกไหมครับ มันถึงจะสัมพันธ์กันใช่ป่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ด นี่ก็บวก ห้า เห็นไหมค่า max ก็ยังเป็น เก้า บวก ห้า หก บวก ห้า เป็น สิบเอ็ด ค่า max ก็ยังเป็น เก้า บวก ห้า ใช่ไหมครับ โอเค นี่นี่เป็นปัญหา max เนาะนะครับ สังเกตว่า เอ้ยเนี่ย ถ้าผมอัปเดตทั้งช่วง คือผมต้องไปไล่อัปเดตทุกตัวเลยนะ ใน segment tree นะครับ ทีนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสมมติว่าผมพิจารณาในช่วงตั้งแต่ สองถึงห้า ล่ะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ครับ node นี้ถึง node นี้ สองถึงห้า แล้วอัปเดต นั่นหมายความว่า โอเค node นี้ผมก็ต้องอัปเดตถูกไหม แล้วถ้า node ไหนเต็มทั้งช่วงผมต้องอัปเดต มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติว่าผมอัปเดตแค่ node เดียวอะ node นี้ข้างล่างไม่เป็นไรนะ แปะไว้ก่อนนะครับ แปะไว้ก่อน นะครับนั่นคือเนี่ยครับ lazy propagation เราจะทำหลักการอย่างนี้แหละครับ คือเราบอกว่าเนี่ยถ้าเราจะต้อง update node นะครับที่เก็บค่า เก้า คือ node นี้เนาะ node ที่เก็บค่า เก้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนอัปเดตครับ เลื่อนการอัปเดตของ node ลูกคือยังไม่ต้องทำนะลูกๆ เราโฮไว้ก่อนนะ โดยการเก็บนะครับสิ่งที่ต้องอัปเดตนะครับไว้นะครับอ้าวแล้วเราเราบอกเราโฮไว้เนี่ยเราอั้นไว้ก่อนเนี่ยแล้วเราเราจะอัปเดตยังไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีโครงสร้างอีกอันหนึ่งครับพูดง่ายๆเราจะมี tree อีกต้นหนึ่งครับที่คอยไว้เก็บสถานะว่าต้องอัปเดตไหมนะครับมี tree ต้นที่ต้องเก็บสถานะว่าต้องอัปเดตไหมถ้า tree ต้นที่เก็บสถานะเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องอัปเดตอะไร แต่ว่าถ้า tree ต้นที่เก็บสถานะมีเลข เราก็ค่อยแบบเฮ้ยเราต้องมาอัปเดตแล้วล่ะนะครับ นี่สมมุติว่าผมจะอัปเดตตรงนี้นะครับ สิ่งที่ทำนะครับ ผมจะทำอย่างนี้ครับ ผมก็บอกว่าโอเค ผมยอมอัปเดต สีดำนี้คือ segment tree นะครับ ผมยอมอัปเดต node ใน segment tree นะครับ และสีส้มนะครับเป็น lazy node ที่ผมเอาไว้เก็บที่เราอั้นไว้เนี่ยครับ ผมก็จะบอกว่าเอ้ยอั้นไว้ ถ้าสมมติว่าตรงนี้ปัญหาเนี้ยบวกห้า ผมไม่บอกว่าลูกๆนะ เดี๋ยวค่อยบวกห้านะ เห็นไหมครับ ลูกๆ เดี๋ยวค่อยบวกห้า สังเกตว่าผมอัปเดตแค่ node นี้ครับ แล้วก็อัปเดตแปะไว้ก่อนลูกๆ เดี๋ยวค่อยอัปเดตนะนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะทำครับ พูดง่ายๆ เราจะสร้าง tree ต้นหนึ่งครับ ชื่อว่า lazy แล้วกันนะครับ เราก็จะแทนเนี่ยเป็น lazy node เอาไว้เก็บค่าที่เราจะอั้นไว้ครับ ขนาดของ lazy node ก็เป็นขนาดเดียวกับ segment tree นั่นเองนะครับ หรือว่า tree นี้ของเรานั่นเองนะครับ โอเค แนวคิดก็คือเนี่ยครับ เริ่มต้นผมให้ทุกค่าใน lazy เป็นศูนย์นะครับ โดยที่ค่าศูนย์เป็นตัวบอกว่าเอ้ย มีการอัปเดตรออยู่ไหมใน node i ใน segment tree ถ้าเป็นศูนย์ก็อ๋อไม่ต้องอัปเดต แต่ทีนี้คือค่าที่ไม่เป็นศูนย์นะครับของ lazy i หมายความว่าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องถูกเพิ่มนะครับให้กับ node i ก่อนที่จะมีการ query กับ node นี้เห็นไหมครับ ก็คือเฮ้ยเราอั้นไว้ได้ก่อนทีหนึ่งนะครับ อั้นไว้ได้ก่อนแล้วก็แปะไว้ที่ลูกๆก่อน ถ้าไม่มีใครมาก็ไว้ไว้เป็นไร แต่ว่าเมื่อมีคนมาปุ๊บเราก็ค่อยค่อยมาเรียกอัปเดตนะครับ ทีนี้เราสิ่งที่สำคัญครับของปัญหานี้ก็คือเราต้อง apply ให้ได้ครับว่าการที่จะใช้นะครับกับ sum กับ max กับ min เนี่ยเราต้องอัปเดตแบบไหนหรือคืนค่าแบบไหนเท่านั้นเองนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดู sum กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เหมือนเป็นการบ้านแล้วกันนะว่าถ้าเอ้ยเรามาดู max กันก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการบ้านแล้วกันว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการจัดการกับ sum หรือ min เนี่ยเราต้องไปแก้อะไรนะครับโอเคเริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เราทำก็เนี่ยครับเราเพิ่ม lazy ก่อนนะครับ build tree เหมือนเดิมไม่ได้แก้นะครับ build tree เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับเวลาจะ update node ใน tree นะครับ สิ่งที่เราต้องทำครับเราก็ต้องตรวจสอบก่อนครับว่าจำเป็นที่จะต้องอัปเดตหรือยังนะครับ จากการดำเนินการก่อนหน้า ถ้าใช่ก็อัปเดตแล้วก็ mark ให้ node ลูกๆ เห็นไหมครับ คือเราอัปเดตที่เราแล้วก็แปะไว้ที่ลูกๆก่อนนะครับ ไว้ค่อยอัปเดตในอนาคตนะครับ เรา mark เป็น lazy ไว้นะครับ เมื่อ Query เราก็ต้องตรวจสอบก่อนครับว่าเหมือนกันครับ เราก็ต้องแบบตรวจสอบว่าเฮ้ยเราต้องอัปเดตก่อนหรือเปล่า ถ้าใช่ก็อัปเดตแล้วก็ mark ลูกๆ และอย่าลืมครับ อย่าลืมถ้าเรา mark เสร็จแล้วเราก็ unmark ตัวเองด้วยนะครับโอเคอ่ะทีนี้เรามาดู Code นะครับ <coughs> ของ Update Tree นะครับ อันนี้คือสีดำเนี่ยคืออันเดิมเลยนะครับ Update Tree นะครับเริ่มอัปเดตที่ node อะไรนะครับ ช่วง node นั้นดูแลช่วงไหนนะครับ อัปเดตช่วงไหนถึงช่วงไหนด้วยค่าอะไรนะครับ อันเดิมของเราทบทวนนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าไม่อยู่ในช่วงก็ return เลย ถ้าอยู่ในช่วงเห็นไหมครับ เราก็เราก็อัปเดตเดี๋ยว update tree นะครับ ด้วยค่านั้นนะครับทำเสร็จก็ return นะครับ แล้วก็อะไร ถ้าสมมติว่าไม่ใช่นะครับ ก็ไปอัปเดตลูกทางซ้าย เรียก update tree ลูกทางขวา แล้วก็อย่าลืมครับ ของเราหา max แล้วก็อัปเดตนะครับ ทีนี้ Code ที่จะเพิ่มมานะครับ อันแรกนะครับ ก็คือนี่ครับ ถ้าสมมติว่า lazy node ที่สัมพันธ์กับ node ของเราไม่เท่ากับศูนย์ไม่เท่ากับศูนย์หมายความว่า เฮ้ย เราอะต้องอัปเดตก่อนนะ สิ่งที่เราทำเราทำไง เราก็อัปเดตครับ เราก็เอาค่าใน lazy node บวกออกมานะครับ เนื่องจากเป็นปัญหา max ใช่ไหมครับ คือทุกตัวภายใต้ของเราโดนบวกด้วยค่าเดียวกันหมด เพราะฉะนั้น tree node ของเราเนี่ยเราก็บวกด้วย lazy node อัปเดตนะครับ อัปเดต แล้วก็ไป mark ลูกทางซ้ายลูกทางขวาครับ ถ้าสมมติว่าลูกทางซ้ายลูกทางขวาไม่ใช่ leaf node แล้วก็ mark ด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็เอาค่าใน lazy node ไปบวกให้ก่อนครับ ไปบวกให้ก่อน ไปบวกให้ลูกทางซ้าย บวกให้ลูกทางขวา อันไว้ที่ node ลูกก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ mark node ตัวเองเป็นศูนย์อ่ะฉันอัปเดตแล้วนะนะครับ ฉันอัปเดตแล้วนะครับอ่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าตรงนี้ครับ ก้อนนี้ก็คือถ้าสมมติว่าอ่า lazy node ของเรานะครับ มีค่าเราก็อัปเดตก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำทีนี้นะครับโอเคในกรณีที่นะครับตรงนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเอ้ยเรานะครับ เรา node ของเราเป็นศูนย์ node ของเราเป็นศูนย์แล้วก็อัปเดต node เราถูกไหมอัปเดต node เราพออัปเดต node เราปุ๊บก็เห็นไหมครับ mark node ลูกสองตัวแล้วก็ return ออกไปเลย เห็นไหมครับ เราไม่ได้ทำจนสุดนะเห็นไหมเราก็เนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหมครับถ้าสมมติว่า node node เรานะครับ node เราเป็นศูนย์เห็นไหมเราก็โอ้อัปเดตนะครับ แล้วก็ไป mark node ลูกเห็นไหมครับอ๋อไป mark node ลูกว่าให้ให้เป็น lazy node ที่ node ลูกนะครับ แล้วก็ออกเลย เห็นนะครับตรงนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับก็คือเราเขียน Code นะครับ เพิ่มตรงนี้ครับ บอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ update แล้วโดนเรียกพอดีเราก็ทำไงเราก็ update ให้ยอม update นะ แล้วก็ทำยังไง แล้วก็ทำให้ลูกทางซ้ายลูกทางขวาเนี่ยจัดการตัวเองซะนะครับลูกทางซ้ายลูกทางขวาจัดการตัวเองซะ mark ไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เช่นเดียวกันนะครับกับ Query อันนี้ Query อันเดิมนะครับ Query อันเดิม ถ้าไม่อยู่ในช่วงก็ return เป็นลบ infinity เพราะเราเป็นปัญหา max นะครับ ถ้าสมมติว่าอยู่ในช่วงก็ตอบเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทำอะไรนะครับ ถ้าถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็เรียกลูกทางซ้ายเรียกลูกทางขวา แล้วก็ถามว่าใคร max กว่ากันตอบนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราเรียกแล้วที่ node เนี้ย lazy มันไม่เท่ากับศูนย์อ้าวแสดงว่าต้อง update สิเราต้องทำไงเราก็ update มันครับแค่นั้นเองเราก็ update มันก่อน update เสร็จ node นี้ก็ผลักไปที่ลูกครับ ไป set lazy ให้ลูก หลังจากนั้นก็อย่าลืมครับ set lazy ตัวเองให้เป็นศูนย์เห็นนะครับ เราไม่ต้องไล่ update ทุกคนนะครับ ก็คืออ่าถ้าใครมามาทามาถามเราโอเค เราก็อ่ะโย update เราแล้วก็ผลักไปให้ node ลูกอ่ะ update ให้แล้วนะ ตอนนี้ค่าเราเป็นปัจจุบันละ แล้วก็ผลักไปให้ node ลูก เพราะฉะนั้นสังเกตครับ มันไม่ได้ทำไปจนสุด tree มันทำแค่ตัวเองครับ แล้วมันก็ผลักไปให้ node ลูกอ่ะถ้ามีใครมาเรียกก็เท่านั้นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับอ่าในตัว main นะครับก็คล้ายๆเดิมนะครับ เราก็เรียกปกตินะครับ แล้วก็มี build tree เนี่ยครับสิ่งที่เราเพิ่มมาครับ แล้วก็เซตให้ lazy นะครับเป็นศูนย์ทั้งหมดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เรียกได้ตามปกตินะครับ อย่าลืมนะครับ จุดสำคัญนะครับของ lazy propagation นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ เวลาที่เรา update นะครับ เวลาที่เรา update max min sum เลยพวกนี้ max update ไม่เหมือนกันนะครับ update ไม่เหมือนกันคือสังเกตนะครับของ max เนี่ยมันก็เนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าบวกทุกตัวในช่วงด้านล่าง บวกทุกตัวในช่วงด้านล่าง แล้วหาค่า max นั่นหมายความว่า max ก็ต้องถูกบวกด้วยค่า ห้า เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็บวกบวกเข้าไป แต่ทีนี้ถ้าเป็น sum นะครับ ก็อย่าลืมครับ sum ถ้าสมมติว่าเราหา sum ใช่ปะข้างล่างมีกี่ตัว ใช่ไหมครับ เราก็อย่าลืมนะครับ ต้องไปบวกด้วยอะไรครับจำนวนตัวนะครับ คูณกับค่านะครับอ่าเราไปลองลองดูนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ แต่เป็นการ optimize ทำให้ segment tree เนี่ยเร็วขึ้นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ